สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าเท่นะครับ เจริญศักดิ์วงกร นักเตะทีมชาติไทยนะครับ ที่มีรายชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแรกนะครับ ที่เซเรโซโอซาก้าจะลงแข่งในเกมวันนี้นะครับ ซึ่ง เซเรโซโอซาก้าจะบุกไปเยือน เอฟ ซี อิมาบารินะครับในฟุตบอลถ้วยเจลีก วาย บี ซี ระแวงครับนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ในรอบที่สอง ซึ่งตอนนี้นะครับมีกระแสข่าวว่าเจ้าเท่ลงสนามและสามารถยิงประตูได้หนึ่งประตู แล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ด้วยครับ เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ในครึ่งแรก ถือว่าเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นนะสำหรับแฟนบอลไทยนะครับ ข่าวคราวของเจ้าเท่ ถือว่านะครับเป็นการลงสนามตัวจริงนะครับ อย่างสมบูรณ์ของเจริญศักดิ์วงกร ซึ่งประสบความสำเร็จในการที่ตั้งใจนะครับ ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเซเรโซโอซาก้ามาระยะหนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับได้ มีรายชื่อเป็นตัวจริง ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับกับน้องเท่นะครับที่ได้มีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมระดับชั้นนำของญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวนะครับจากญี่ปุ่น เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราน่าจะเก็บเอามาขบคิดนะครับ เกี่ยวกับ ฟุตบอลไทยเรานะครับ ซึ่งเอเย่นต์ฟุตบอลชาวญี่ปุ่นนะครับ คือคุระตะอิสกินะครับ ได้กล่าวถึงไทยลีกของเรานะครับว่า ระดับฟุตบอลไทยลีกของเราหากเปรียบนะครับกับระดับทีมฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็อยู่ในระดับ เจ เอฟ แอล ของ ลีกญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งคำว่า เจ เอฟ แอล เนี่ยมันหมายถึง ถ้าเราจะนับลงมาจาก เจ วัน นะครับมา เจ ทู เจ ทรี เนี่ย เจ เอฟ แอล จะน่าจะเป็นประมาณ เจ สี่ นะครับ คือเป็นลีกกึ่งอาชีพหรือกึ่งสมัครเล่นของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเองครับ เพราะว่าแฟนบอลไทยเนี่ยนะครับอาจจะ คิดว่านะครับไทยลีกของเรากำลังพัฒนาก้าวหน้า ทีนี้เราลองมาดูมุมมองที่ทางเอเจนต์นะครับ ซึ่งเขาคลุกคลีอยู่กับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเขามองนะครับว่าเราเองเนี่ยอยู่ไม่ได้ถึงระดับแม้กระทั่งลีกสามของญี่ปุ่นนะครับ อยู่ประมาณลีกกึ่งอาชีพคือลีกสี่เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนะครับทาง อิสกินะครับเอเย่นต์ฟุตบอลญี่ปุ่นรายนี้นะครับได้บอกว่านะครับ เมื่อย้อนหลังไปสิบปีก่อนนะครับได้เกิดคำพูดในหมู่นักบอลญี่ปุ่นว่าฟองสบู่ไทยลีกนะครับเนื่องจาก หลายทีมในไทยนะครับกล้าจ้างนักฟุตบอลในระดับค่าจ้างปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเยน หรือราว สี่จุดเจ็ดถึงเจ็ด ล้านบาทต่อปี ส่วนปัจจุบันนะครับ เงินเดือนนะครับต่อปีของนักเตะไทยลีกเนี่ยอยู่ในระดับ สิบถึงยี่สิบ ล้านเยนหรือราว สองจุดสามห้าถึงสี่จุดเจ็ด ล้านบาทต่อปี ซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็นรายได้ค่อนข้างดีสำหรับนักเตะญี่ปุ่นในระดับทั่วไป ก็ยังมีให้เห็นเยอะแยะในไทยลีกนะครับตอนนี้สำหรับนักเตะญี่ปุ่น แต่ทีมชั้นนำในไทยลีกนะครับก็ยังให้ความสำคัญกับดีกรีนักเตะมากกว่า ดังนั้นนะครับต่อไปนี้นะครับ นักเตะญี่ปุ่นนะครับที่เล่นอยู่ในลีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นลีกที่เป็นรองๆลงมานะครับในประเทศเล็กๆนะครับปีสองปีก็ใช่ว่าจะสามารถย้ายมาเล่นในไทยลีกได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวนะครับของเอเย่นฟุตบอลชาวญี่ปุ่นนะครับคือคุราตะอิซึกินะครับซึ่งมันสะท้อนภาพอะไรบางอย่างครับเกี่ยวกับคุณภาพของฟุตบอลในไทยลีกของเราซึ่งตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีมุมมองอย่างนี้มาจากญี่ปุ่นแต่ผมก็ถือว่าไทยลีกเราก็เจริญก้าวหน้ามาในระดับที่ที่น่าพอใจนะครับ ถือว่าเป็นลีกชั้นนำในย่านอาเซียนของเราเลย แต่ระดับฟุตบอลในย่านเอเชียของเราสิครับเขาก้าวไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับทางด้านฟุตบอลภายใน จุดนี้เป็นจุดสำคัญครับที่ผมอยากจะชี้ให้มองเห็นนะครับว่า ฟุตบอลไทยของเราเนี่ย เราจะต้องกล้ายอมรับความจริงถึงระดับฟุตบอลของเราในประเทศของเรานะครับว่า เรายังต้องพัฒนาไปเยอะ ซึ่งตอนนี้ถ้ามองในในมุมบวกมุมดีนะ เรามีนะครับผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเทคนิคและผู้บริหารในสมาคมของเราเนี่ย มีความชำนาญนะครับมีประสบการณ์สูง ในการพัฒนาฟุตบอลในลักษณะพัฒนาภายในนี่อยู่หลายคน ตรงนี้ตรงนี้ผมยอมรับ นะครับว่าตอนนี้สมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเราเนี่ย มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านนี้เยอะ มีประสบการณ์นะครับหลายๆคนในระดับอาวุโสเนี่ยนะครับเคยแม้กระทั่งเป็นนักเตะอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ในยุโรป แล้วก็เคยนะครับสัมผัสกับระบบ Japan Way นะครับ มีการทำทีมนะครับเป็นโค้ชเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงมามากมาย จุดนี้นะครับทรัพยากรในการพัฒนา ฟุตบอลภายในเรามีเนี่ยเหลือล้นครับ แต่ทีนี้ในสายตาผมนะมุมมองที่มันเกิดปัญหานะว่าเราไม่สามารถจะพัฒนาต่อยอดไปถึงระดับเอเชีย หรือผลักดันต่อขึ้นไปได้เนี่ย ทำไมทำไมมันมีช่องว่างตรงนี้นะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรามีบุคลากรที่เก่งมากมายนะในในวงการฟุตบอลไทย ที่จะพัฒนานักเตะในรุ่นเยาวชน ขึ้นมาสู่ระดับที่สูงขึ้น แต่มันมีอะไรบางอย่างครับที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีขั้นสูงที่จะนำพาทีมไทยเราไปสู่ระดับเอเชียหรือไปสู่ระดับโลกเนี่ย ตรงจุดนี้เรายังต่อเติมไม่สำเร็จครับ นี่เองครับเป็นจุดปัญหาประเด็นสำคัญเลยนะครับตอนนี้เราถึงแม้ว่าเราจะมีโค้ชจากญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นโค้ชมาซาดาอิชิ โค้ชทาคายุกินิชิกายะในรุ่นยูสาม นะครับเข้ามาผนึกกำลังกันนะครับ ที่จะนำพาทีมไทยเราเนี่ย ทะลุขีดจำกัดขึ้นไปสู่ระดับเอเชียให้ได้ ซึ่งเราก็มองเห็นพอมีเค้าลางนะที่จะมองเห็นอนาคตเบื้องหน้านะจากนโยบายของท่านนายกสมาคมก็คือมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรามีผลงานในศึกเอเชียนคัพในรอบสุดท้าย ซึ่งออกมาดีนะผลงานเราออกมาดีสามารถผ่านเข้ารอบได้ ถึงแม้ว่าเราจะตกรอบมาในในรอบน็อกเอาท์แต่เราก็พ่ายแพ้ให้กับอุซเบกิสถานในสกอร์ที่ไม่สูงคือพ่ายแพ้เพียงหนึ่งประตูต่อสอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนบอลไทยยอมรับได้ และจากนั้นนะในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลก ทีมชาติไทยเราก็สามารถสร้างผลงานได้ดีด้วยทีมเวิร์กมาตลอด ซึ่งในสายตาผมผมมองในปีที่แล้วเนี่ย ผมเห็นความหวังนะถึงขั้นว่าผมผมกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเลยว่า ผมว่ามันเป็นศักราชใหม่ฟุตบอลไทยแล้วนะครับในในสิ่งที่ผมมองเห็นว่ามันจะเริ่มต้นแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังติดเป็นประเด็นปัญหาคือในรุ่น ยูต่างๆนะครับ ตอนนั้นนิชิคายะยังไม่มานะ เรามีเพียงหัวขบวนก็คือโค้ชนิชิเพียงคนเดียวที่อยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ ที่เรามองเห็นว่าเทคนิค แท็กติกต่างๆ ในการคุมทีม เราสามารถเล่นได้ในฟุตบอลเชิงระดับสูง นะครับ แต่ในรุ่นที่เรามีความหวัง นะครับว่าเราจะมีทีมเยาวชนขึ้นมาอย่าง ยู ยี่สิบ ซึ่งนะครับทางสมาคมเนี่ยได้มอบหมายให้กับทางสโมสรชั้นนำของเราได้เป็นคนทำทีม นะครับ แล้วก็ในรุ่น ยู สิบเจ็ด ซึ่งสมาคมทำเองอย่างเต็มตัว นะครับ ดังนั้นเนี่ย ยู สิบเจ็ด จึงเป็นหน้าเป็นตาของสมาคมและ ยู ยี่สิบ ถือว่านะครับเป็น กระบวนการนะครับในการนำทีมจาก สโมสรชั้นนำของเราภายในประเทศ แต่ที่นี้ครับเราสามารถสู้ได้เฉพาะในย่านอาเซียน แล้วเกิดปรากฏการณ์ที่ เรามาล้มเหลวในระดับเอเชีย จุดนี้มันก็บ่งบอกนะครับถึง เทคนิคนะครับของฟุตบอลไทยที่เรานะครับมีความคุ้นเคยนะในประเทศของเราว่า เรายังไม่สามารถก้าวไปสู่ในระดับที่สากลเขายอมรับได้ แต่ผมเชื่อนะว่า นะครับบุคลากรหรือว่าท่าน ที่มี คุณวุฒินะอาวุโสในบ้านเราเนี่ย สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ซึ่งเป็นการพัฒนาภายใน ผมพูดถึงเรื่องการมองทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยเป็นทีมที่จะต้องต่อสู้กับชาวโลกนะพูดภาษาง่ายๆเลย แต่ทีมยูต่างๆแต่ยูยี่สิบสามถึงยูสิบเจ็ดเนี่ยผมแบ่งไปเลยครับว่านั่นคือทีมเยาวชนที่เป็นการพัฒนาภายในประเทศของเรา ซึ่งตอนนี้การพัฒนาภายในประเทศของเราก็รวมทั้งไทยลีกด้วย ถึงแม้ว่าบุรีรัมย์นะจะต้องไปแข่งเอเชียอีลิทรอบแปดทีมสุดท้ายกับอันนาลี แต่บุรีรัมย์ก็มีนักเตะต่างชาติที่มีโปรไฟล์ดีมากมายติดเต็มทีม ในขณะที่มีนักเตะไทยของเราอย่างเจ้าแบงค์สุพนัท เพียงคนเดียวนะที่เป็นตัวจริงยืนๆตรงนั้นนะ ที่เรามองเห็นกันนะครับ แต่แบงค์สุพนัทเนี่ยก็ไปได้ความสามารถมาจากลีกเบลเยียมครับ เขานะครับไปต่อเติมความฝันนะ ในการที่เป็นนักเตะระดับ ที่สูงขึ้นไปเนี่ยจากลีกยุโรปมา ทำให้เขาสามารถเล่นเข้ากันได้กับ นักเตะอย่างปิซูรี่นะครับนักเตะอย่างคริสปิมนักเตะอย่างหลายๆคนที่อยู่ในทีมดูก้ออย่างนี้ครับเขาเล่นที่ออสเตรเลียมา เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยนะครับว่า ลีกต่างประเทศอะคาเดมี่ต่างประเทศ นะครับที่เขาอยู่โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ย ซึ่งเขามีดีกรีนะครับถ้าเราจะแบ่งแยกนะ ถ้าเราจะแบ่งให้ชัดเจนคือ นักเตะญี่ปุ่นน่ะที่เขาประสบความสำเร็จสูงที่เป็นทีมชาติญี่ปุ่นน่ะทำไมเขาไปค้าแข้งอยู่ยุโรปครับ ทำไมเขาไม่เล่นอยู่เจลีก เพราะอะไรครับ เพราะเทคนิคของบอลยุโรปเนี่ย ยังเหนือกว่าเจลีก ในขณะที่นักเตะไทยตอนนี้นะครับ เราโฟกัสที่เจลีกเพราะเราไปง่ายกว่า นะครับ อาจจะมี contact กับทางสโมสรหรือ เราอาจจะนะครับสามารถไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเทคนิคขั้นสูงขึ้น อย่างเจ้าเท่นะครับ เจริญศักดิ์ที่ลงตัวจริงของเซเรโซโอซาก้าเนี่ย นะครับ แต่ในลีกยุโรปอะครับ ที่นักเตะอย่างสุพนัทเหมือนตานะครับออสเตรเลียผมก็ถือว่าเป็นเป็นยุโรปนะถึงแม้ว่าจะเล่นอยู่ในเอเชีย แต่ว่าเขาได้เทคโนโลยีฟุตบอลเนี่ยครับมาจากยุโรปเขาเล่นทรงยุโรป นะครับดูก้เองก็ได้มาจากออสเตรเลียนะเป็นทีมชาติออสเตรเลีย ตรงนี้มันมันจึงแตกต่างและยิ่งนะครับเอเจนต์บอลญี่ปุ่นเนี่ย เขามีมุมมองเข้ามาเราต้องเราต้องรับทราบนะที่เขาพูดตรงไปตรงมาว่าลีกไทยเราเนี่ย เปรียบได้ก็แค่ลีกกึ่งอาชีพของญี่ปุ่นหรือเจลีกสี่เท่านั้นเอง นี่เป็นมุมมองที่เขาเขาพูดตรงไปตรงมา มันจะทำให้เราเห็นภาพตัวเราชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องพัฒนาอีกเยอะ แล้วทีนี้นะครับย้อนกลับมาดูทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ที่ตอนนี้นะครับเป็นไฟบังคับแล้วเหรอครับ เป็นวาระแห่งชาติแล้วแหละ ที่เราจะต้องมุ่งตรงไปสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ให้ได้ หลังจากที่เราพลาดไปในปี สองพันยี่สิบหก นะฟุตบอลโลกครั้งถัดไปเนี่ย เราตกรอบมาด้วยการพ่ายแพ้อย่างเฉียดฉิวนะ ต่อประตูได้เสียกับจีนนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สะเทือนใจชาวไทยมาก ทั้งที่ผลงานเราเนี่ย ถือว่าถ้าเกิดว่าเราเราได้เข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่เราไปพลาดเอง นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะนักเตะของเรายังไม่สมบูรณ์พอ ถ้านักเตะทีมชาติไทยเราสมบูรณ์พอ ถ้าเราไม่พลาดนะที่ไปแพ้จีน แล้วก็เรายิงประตูสิงคโปร์ไม่ได้ การเข้ามาคุมทีมของอิชิแบบแบบกระทันหันมาคุมทีมปุ๊บในเดือนมกราคมแล้วไปแข่งเอเชียคัพปั๊บ ไม่มีโอกาสแม้จะรวมทีมหรือสเกลตัวอะไรมากมาย เรานักเตะเข้ามารวมกันตามการคัดเลือกของอิชิ ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าทีมนี้สมบูรณ์แล้ว ทำไมอิชิอิจะต้องคุยกับมาดามแป้งเพื่อจะสร้างทีมชาติไทยชุดใหม่ครับ หลังจากที่เราตกรอบฟุตบอลโลก เราต้องคิดตรงนี้นะ ก็แสดงว่าทีมที่อิชิทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีมาในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เป็นทีมที่ยังไม่สมบูรณ์ไงครับ แล้วทีมสมบูรณ์มันอยู่ตรงไหนครับ เรื่องแบบนี้อิชิสร้างคนเดียวไม่ได้หรอกครับ ตำแหน่งเฮดโค้ชเนี่ยแน่นอนครับสร้างทีมชาติได้ แต่จุดที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมของฟุตบอลหรือว่าบุคลากรที่จะสนับสนุนจากสมาคมเนี่ยมันต้องมีครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงคลิปนี้ผมพูดถึงมุมมองของ เอเย่นของญี่ปุ่นที่มองมาเนี่ยมันฉายภาพให้เห็นเราเห็นว่าคุณภาพฟุตบอลภายในไทยเราเนี่ย มันยังเป็นแบบนี้ ตอนนี้เรามีตัวเลือกนักเตะทีมชาติไทยเรานะครับอยู่ในไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามมากมาย แต่คุณภาพเหล่านี้เนี่ยที่ฟุตบอลนักฟุตบอลอาชีพญี่ปุ่นเรียกเราว่าฟองสบู่ไทยลีกเนี่ย มันแปลว่าอะไร ก็แสดงว่าลีกของเราเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนะที่จะเป็นลีกมาตรฐานในระดับที่ญี่ปุ่นเขาถือว่าเป็นลีกอาชีพ ที่มีความสมบูรณ์มากพอ คุณภาพนักเตะของเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์มากพอที่เราจะดึงมาตัวมาติดทีมชาติ ได้เป็นตัวยืนและจะสามารถต่อสู้กับเอเชียได้ ฟุตบอลทุกวันนี้มันไปเร็วมาก เรานั่งดูฟุตบอลในสนามไทยลีกเราคิดว่า นักเตะเราเก่ง แต่พอมาติดทีมชาติจริงๆแล้วเราจึงเห็นปรากฏการณ์ที่แฟนบอลผิดหวังเป็นระยะระยะ ที่ฉีสเกาตัวจากไทยลีกเราขึ้นมาแล้วทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ยังไม่สามารถจะ top form ได้ หรือหลายๆคนบอกว่ารวมทีมไม่เสร็จสักที ทดลองทีมไม่เสร็จสักทีไม่มีตัวจริงทีมชาติไทยไม่มีตัวจริงตัวยืนที่พอจะพึ่งได้ จนมาถึงวันนี้ แล้วนักเตะนะครับที่เราคิดว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพดีนะครับ คือใครล่ะครับ นิโคลัสมิเคลสันนะ เจ้าแบงค์ใช่ไหมครับ เบนเดวิดแล้วก็ยังมีเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรสุภโชคสารชาติ เราด้านหลังนะเรามีโจนาธานเข็มดีมีเอเลียสตอเลาะ ผมถามท่านตรงๆเถอะ นักเตะที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ย มีอยู่ในไทยลีกกี่คน แบงค์เพิ่งกลับมาจากเบลเยียมนะครับ นักเตะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากลีกต่างประเทศแทบทั้งสิ้น ที่เป็นตัวยืนในทีมชาติไทยที่เราพอจะพึ่งฝีเท้าได้ตอนนี้ นักเตะอย่างโกอุ้มกับพี่เจชนาทิพย์ ก็ไปได้ความแข็งแกร่งมาจากเจลีก นะครับนักเตะอย่างโจนาธานเข็มดีเมื่อก่อนเนี่ย เขาก็ค้าแข้งอยู่ที่ลีกยุโรปนะครับอยู่ทีมเดียวกันกับนิโก้ ดังนั้นบทสรุปนี้เราจึงบอกไว้เลยครับว่า เขาบอกว่าเป็นฟองสบู่ เราก็อย่าให้ฟองสบู่นี่มันบังตาเรานะ เราควรจะเร่งนะครับให้การสนับสนุนพัฒนาไทยลีกและลีกเยาวชนเราอย่างแข็งแกร่งเต็มที่ แต่ประเด็นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาอย่างไรนะสำหรับเยาวชนลีกภายในเราการพัฒนาภายในเราเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้นะ แต่ประเด็นปัญหาของสมาคมตอนนี้คือการพุ่งหอกไปข้างหน้าเหมือนอินโดนีเซีย ซึ่งเขายกทีมฮอลแลนด์เข้ามาทำทีมชาติชุดใหญ่เขาพุ่งไปข้างหน้าเลย แต่เรายังไม่มีนะครับ ทีมงานที่จะทำให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราพุ่งไปข้างหน้าตอนนี้มีอีชีอยู่คนเดียวกับมาดามแป้งครับ ที่ทำกันอยู่ตอนนี้และมีที่ปรึกษากับทางประธานฝ่ายเทคนิคและฝ่ายเทคนิคของเราเท่านั้น แต่ในไอเดียที่เพิ่มเติมนะที่มาดามแป้งได้ให้นโยบายไว้ด้วยการดึงจูดเบลนะครับพยายามดึงจูดเบลดึงนิโก้นิโคลัสมิโคลสันนะครับดึงได้หลายคนเนี่ย ที่เขาอยู่โปรไฟล์เขาอยู่ในสโมสรชั้นนำของยุโรปและญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาในทีมชาติไทยเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่มาดามแป้งเดินไปถูกทิศถูกทางแล้ว ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องเราต้องแบ่งให้ชัดเจนนะว่าการพัฒนาลีกภายในของเราและการพัฒนาเยาวชนในรุ่น ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ยู สิบเจ็ด เนี่ย เป็นการพัฒนาภายในเราครับ ขีดเส้นแบ่งไว้เลย และนอกเส้นแบ่งนั้นคือ professional แล้วครับก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่ จุดนี้ต่างหากครับที่มีปัญหา ตอนนี้มีมาดามแป้งกำลังไฟอยู่ แล้วก็มีมาซาดาอิชิกำลังทำทีมอยู่เท่านั้นเองครับ แต่แรงสนับสนุนเนี่ยผมคิดว่าครอบครัวฟุตบอลเราเนี่ยควรจะให้กำลังใจและแรงสนับสนุน ในเส้นทางที่เราจะสามารถสู้กับอินโดนีเซียได้ สู้กับจีนได้ ประเทศอินโดนะมีประชากรทั้งสามสี่ร้อยล้านคนนะ ประเทศจีนเขามีประชากรทั้งพันกว่าล้านคนนะทำไมเขาโอนตัวครับ เพราะเขาประเมินแล้วนะว่าถ้าเขาสร้างเนี่ยเขาต้องใช้เวลาอีกนานเลย เขาต้องพุ่งหอกไปก่อน ทีมชาติไทยเราก็เช่นเดียวกันครับ แต่เรานะครับมีเทคนิคที่ผมขอปรบมือให้เลยว่าสมาคมเราเนี่ยยอดเยี่ยมมาก ด้วยการไม่ใช้ดื้อรั้นในการที่จะไปโอนตัวแล้วทำไม่ได้ก็คือเราโอนตัวไม่ได้ครับประเทศไทยอะ มาดามแป้งก็มีทางออกด้วยการดึงนักเตะลูกครึ่งนะที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยเข้ามาติดทีมชาติไทยจากโปรไฟล์ดีๆ นักเตะไทยของเราอยู่ในยุโรปนะครับ อยู่ในลีกใหญ่ๆเนี่ยมากมายครับ มากมายทำทีมได้หลายทีมเลย แต่นะครับเรากลับได้ยินชื่อน้อย ไม่ได้รับการโปรโมท และเรายังไม่มีทีมงานที่ทำการดึงตัวนักเตะเหล่านั้นนะครับ เข้ามาใน squad ทีมชาติไทย เพื่อที่จะให้อิชิได้มีโอกาสนะครับ สร้างทีมที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น และมันจะเป็นนะครับตัวอย่างนะให้กับนักเตะภายในประเทศของเราสามารถเดินตามรอยของนักเตะชุดใหญ่ไปได้ ซึ่งนักเตะชุดใหญ่ที่ผมกล่าวถึงที่มาจากลีกต่างประเทศล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเตะอย่างนะครับ เอราวันกาดิเย่เนี่ย เขามีพาสปอร์ตไทยแล้วครับเขาจึงสามารถเล่น ยู ยี่สิบสาม ได้ นักเตะอย่างพีรวัตรฟินบาวนะถึงแม้ว่าน้องเขาจะอายุเพิ่ง สิบเจ็ด ปีนะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องฟินบาวอยู่นะครับ ในในคลิปถัดไปนะความความสูงของน้องเขาร้อยร้อยเก้าสิบเซนและตอนนี้เขาอายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดเนี่ย เขากำลังจะมีความสูงขึ้นไปอีกนะผมคิดว่าพีรวัตรฟินบาวมีโอกาสสูงขึ้นได้อีกถึงสองเมตรนะถึงถึงสองร้อยเซนติเมตรเนี่ย แน่นอนครับร่างกายของน้องเขากำลังเจริญเติบโต และตอนนี้เขาเล่นอยู่ในนะครับ ทีมเยาวชนของคาสรู ตอนนี้กำลังจะมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไป ยู ยี่สิบสาม ของคาสรูด้วย ซึ่งคาสรูคือสโมสรที่เป็นสโมสรเก่าแก่ชั้นนำของ ลีกเยอรมันนะครับ ตัวนี้ ถือว่านะครับน้องเขาประสบความสำเร็จและเขายังมีรายชื่อติดทีมชาติเยอรมันชุด ยู สิบแปด เมื่อปีที่แล้วด้วยพีรวัตรเนี่ยเคยเคยเคยมีรายชื่อติดทีม ยู ยี่สิบ นะแต่ยังมีปัญหาบางประเด็นที่น้องยังไม่สามารถจะมาร่วมทีมได้ ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่ผมรู้สึก รู้สึกเสียใจนะว่ามันไม่น่าเกิดขึ้น แล้วก็น้องเองพีรวัตรฟินบาวตอนนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณพ่อดูแลอย่างดีเกี่ยวกับส่งเสริมให้ลูกๆเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ดี และผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยินดีให้มาติดทีมชาติไทยด้วย พีรวัตรฟินบาวตอนนี้มีทั้งบัตรประชาชนไทยมี มีทั้งพาสปอร์ตไทยครับ สามารถมาร่วมทีมชาติไทยได้เลยถ้าเราเรียก และน้องพิรวัตรนะครับร่างกายสูงระดับนี้นะเล่นเซนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งที่ต้องคำสาปของทีมชาติไทยนะครับหลังเรารั่วมาตลอด และเราต้องการนักเตะที่มีหุ่นดีๆแบบน้องพีรวัตรนี่แหละครับมายืนหลังให้เราในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับโจนาธานเข็มดี อีกห้าปีฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเนี่ย น้องพีรวัตรฟินบาวจะอายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี peak นะครับและนักเตะที่อยู่ในยุโรปนะที่เขาเติบโตในยุโรปเกิดในยุโรปเนี่ย อายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีเขาก็ peak แล้วครับ เราจะมามองดูอายุไม่ได้นะถ้าใครมองดูอายุก็แสดงว่าตกยุคแล้วนะครับ นักเตะอย่างยาเมาเนี่ยติดทีมชาติสเปนเมื่ออายุสิบหกปีนะครับ นักเตะอังกฤษตอนนี้มีนักเตะยังบัตรขึ้นมาอายุไม่ถึงยี่สิบหลายคนนะทีมชาติอังกฤษ เขาไม่ได้ดูอายุกันแล้วครับทุกวันนี้เขาดูที่รูปร่างเขาดูที่เทคนิคบอลครับ เขาดูที่โปรไฟล์เทคนิคบอลต่างๆเนี่ยว่าเขาสามารถเล่นฟุตบอลยุคใหม่ได้ไหม ถ้าเล่นตามแท็กติกโค้ชได้เนี่ย นะครับควรจะติดทีมชาติ ตอนนี้ก็มีหลายคนครับ เฟลิกซ์พาสเคนะ นะครับตอนนี้เล่นอยู่ ในลีกของเยอรมันอีกคนหนึ่งนะ รวมทั้งน้องไม้นะครับอาชิตพลซึ่งตอนนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับที่เยอรมัน เรามีนักเตะที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ในยุโรปซึ่งเป็นนักเตะไทยผมขอเรียกว่านักเตะไทยนะผมไม่เรียกว่าลูกครึ่งนะ แต่ฟิพิรวัตรฟินบาวนี่คือไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นักเตะเหล่านี้นะจะมาติดกระบวนการบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวผมจะพูดคุยในในคลิปต่อไปแต่คลิปนี้ผมขอพูดถึงโครงสร้างมันก่อนว่า เรายังไม่มีนะโครงสร้างที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ไปต่อสู้กับทีมระดับเอเชียได้โดยมีตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ ในขณะนี้ทีมไทยเรามีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นครับ ว่าเรายังไม่มีตัวผู้เล่นดีกรีที่สูงพอที่จะทำ ทีมในลักษณะที่เป็นแท็กติกระดับสูงที่จะต่อสู้กับทีมระดับท็อปเอเชียได้ แน่นอนครับปีที่แล้วอิชิใช้ความสามารถเต็มที่ในการลงแท็กติกให้นักเตะระดับปานกลางของเราสามารถ มีลุ้นนะครับจะเข้ารอบฟุตบอลโลกอยู่แล้วเรามาพลาดเพียงลูกเดียวจริงๆและนะครับในอีกสองปีข้างหน้าปีสองพันยี่สิบหกปลายปีเนี่ยเราจะคัดเลือกฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง อีกไม่นานนะครับ ผมก็คิดว่าเราประชาชนชาวไทยเราคงไม่อยากจะเห็น สิ่งที่ผิดหวังเกิดขึ้นอีก ตรงนี้นะเราผิดพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งอะ ครั้งที่สองเนี่ยบทเรียนที่มีนะครับ ว่าทีมเราไม่สมบูรณ์เนี่ย มันตามสะท้อนหลอกหลอนเรานะ ว่าทีมเราไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเราถึงไม่สามารถทำประตูสิงคโปร์ได้มากกว่านี้ นะครับนักเตะเราเนี่ย ความเฉียบขาดความเป็นมืออาชีพยังไม่พอใช่ไหมที่เราจะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ ตรงนี้มันเป็นประเด็นนะครับ และตอนนี้อิชิกำลังสเกาตัวในไทยลีกมาเนี่ย และมุมมองของ เอเย่นต์ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยมองมาแบบนี้ว่าไทยลีกของเราเทียบได้แค่ลีกสี่ของญี่ปุ่นแค่นั้นเอง ตรงนี้เราจะต้องนำมาคิดว่าโอ้เราต้องเร่งพัฒนาลีกนะ การพัฒนาก็ส่วนหนึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นหางลูกศร ส่วนการพุ่งทีมชาติไทยไปสู่อนาคตเนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่ง มันจะต้องมีอีกทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับ ในการที่จะนะครับเฟ้นหาตัวนักเตะชั้นยอดของไทยเข้ามารวมตัวกันโดยที่เราไม่ต้องโอนตัว และทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเลยครับ และการเรียกตัวนักเตะที่มีโปรไฟล์ดีมาจากต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องเรียกไปทีมเยาวชนแล้วครับ เอาเข้ามาติดชุดใหญ่เลย ซึ่งผมคิดว่านะ ตอนนี้เนี่ยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปีอะติดชุดใหญ่ได้แล้วครับ ติดชุดใหญ่ได้แล้ว แล้วผมคิดว่าคุณภาพนักเตะเรารู้ได้ไงว่าคุณภาพเขาไม่ดี เราเคยเอามาทดลองหรือยังครับ เอาขึ้นชุดใหญ่เลยครับ ผมคิดว่าไปได้นะ ในลีกในลีกของต่างประเทศโดยเฉพาะลีกยุโรปเนี่ย เด็กสามารถไปได้และเผลอๆนะ มันจะไปเข้าขากับสุพนัทเหมือนตานะ มันจะเข้าไปเข้าขากับนิโก้ ไปเข้าขากับเบนเดวิด ไปเข้าขากับเจ้าเช็ค แล้วมันจะกลายเป็นทีมยังบัตร เราไม่ได้ไปแข่งบอลโลกปีนี้นะ เราไม่ได้ไปรอบสุดท้ายปีนี้นะครับ อีกห้าปีเราถึงจะได้ไป ดังนั้นนักเตะตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปี ถ้าโปรไฟล์เขาสูงเนี่ย ไม่ต้องเอาไปทดสอบให้เสียเวลากับทีมเยาวชนเลยครับ ดันขึ้นชุดใหญ่ไปเลย และรอทดลองเลยครับ ทดลองถ้ายังไม่กล้าเอาลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ major เนี่ย ก็ให้เขาลองลงเล่นกับชุดใหญ่ของเราใน เอ แมตช์ ก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นว่าเราจะได้เรียกตัวนักเตะที่มีฝีเท้าแก่กล้าอะไรขึ้นมาติดทีมชาติเรานี่ครับที่ผ่านมาเนี่ย เราอุ่นเครื่องกับลาวนะครับ เราอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานนะครับ เราอุ่นเครื่องกับทีม ranking อันดับเกือบสองร้อยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วทำไมเราไม่ลองทดลองตัวนักเตะที่เขามีโปรไฟล์สูงจากยุโรปบ้างเลยครับ จุดนี้มันต้องมันมันต้องมีการบริหารจัดการแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะไปบอลโลกปี สองพันสามสิบ ตรงนี้แหละครับคือจุดเร่งด่วนที่สุด ส่วนการพัฒนาเยาวชนลีกเยาวชนการพัฒนาไทยลีกอะไรเนี่ย ก็เป็นคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งครับ ซึ่งเรามีคนเก่งเยอะอยู่แล้วก็พัฒนาไปครับ แต่กองหน้าของเราคือทัพหน้าของเราเนี่ยคือชุดใหญ่เนี่ย มันจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้ครับ เพราะว่าเรามีเวลาอีกห้าปี เรามีเวลาจริงๆแค่สองปี เพื่อจะเตรียมตัวในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้าย ต่อด้วยการคัดเลือกฟุตบอลโลกในรอบหน้าเหลือเวลาเพียงสองปีครับ ถ้าเราไม่เรียกมาตอนนี้เนี่ยความคุ้นเคยกับทีมนะครับ การร่วมเล่นมันจะไม่เพียงพอ ซึ่งชุดใหญ่ของเรานะ ผมคิดว่าเราควรจะมีนักเตะที่ดีที่สุด เพราะทีมชุดใหญ่ของเราเนี่ยคือทีมของประชาชนทั้งประเทศของแฟนบอลไทยทั้งประเทศครับ ควรจะมีนะครับทีมงานอีกทีมงานหนึ่งเลยทำชุดใหญ่ และอีกทีมหนึ่งนะไปทำชุดเยาวชนกับดูแลไทยลีก เราต้องแยกออกนะครับ ระหว่างการพัฒนาภายในของเรากับการพุ่งหอกแปลงหน้าโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่มันต้องคนละคนละวิธีคิดนะครับ แต่ตอนนี้นะเราเราดึงนักเตะจากต่างต่างประเทศของเรานะที่มีโปรไฟล์ดีๆเนี่ย มาเล่นกับทีมเยาวชน และยังมีเงื่อนไขมากมายเลยในการมาติดทีม ผมคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยนะในการที่จะเอาทีมนักเตะจากโปรไฟล์สโมสรดีๆเนี่ยมาละลายทิ้งกับทีมเยาวชนของเรา นะครับทำไมทำไมเราเราไม่ดึงขึ้นชุดใหญ่ครับ หรือเรามีระบบ senior เหรอเรามีระบบรุ่นเหรอครับในทีมชาติไทยเราอะ ระบบรุ่นเนี่ยไม่ คือถ้าไม่เก่งจริงก็ไม่ต้องขึ้นมาครับ ผมเชื่อว่าเด็กไทยเรานี่เก่งพอที่จะสู้นะ ในเมื่อเขารู้ว่าเขาทำแบบนี้เขาไม่ติดแล้วถึงแม้อาวุโสจะถึงอะแต่ฝีเท้าไม่ได้เขาไม่ติดแล้ว เขาแพ้คนอายุน้อยนะครับที่มาจากต่างประเทศเป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ย หรือเขาเขาเขาไม่สามารถชนะได้เขาต้องสปรินต์ตัวเองครับ นี่เหมือนการยกระดับทีมชาติไทยครับ จุดนี้แหละครับ คลิปนี้ ผมพูดว่าเราควรจะมีมุมมองนะให้ถูกต้องว่าตอนนี้การพัฒนาภายในของเราเนี่ย ยังอยู่ในขั้นประถมครับ เราอย่าเพิ่งมั่นใจกับระบบของเรา เราควรจะคิดใหม่ทำใหม่นะ มีอีกวิธีคิดหนึ่งเลยที่เป็นกองหน้าของเราคือเป็นทัพหน้า ในการทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราแยกขาดออกจากทีมเยาวชนและไทยลีก เพื่อที่จะมุ่งตรงไปสู่ฟุตบอลโลกเหมือนอินโดนีเซียทำตอนนี้ แต่เรากับอินโดนีเซียทำคนละอย่างกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงนักเตะไทยในต่างแดนนะครับหลายๆคนที่น่าสนใจว่ามีใครบ้าง ที่คิดว่ามีโอกาสติดทีมชาติไทยนะครับ แบบไม่เพ้อฝันนะ เอาแบบว่าติดได้จริงๆและมีประโยชน์จริงๆในอนาคตว่าฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เราควรจะมีนักเตะเหล่านี้ เดี๋ยวเราคุยกันคลิปหน้าครับ
ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวันอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.